สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะครูชุจะพามานะคะ เกี่ยวกับการห่อนะคะเพื่อนๆนะคะนี่นะคะคือการห่อลูกกระท้อนนะคะเพื่อนๆนะคะ คือการห่อลูกกระท้อนนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ครูชุนะคะ จะพามาชมนะคะ การห่อลูกกระท้อนนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะถุงนะคะเพื่อนๆนะคะ ถุงห่อทุกใบผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ การห่อกระท้อนนะคะเพื่อนๆเป็นอะไรบ้างนะคะ หนึ่งแล้วนะคะเพื่ออะไรทำไมจะต้องห่อกระท้อนนะคะ คลิปที่แล้วนะคะครูชูก็ได้พูดไปแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับนะคะ ลูกกระท้อนกำลังขึ้นมาใหม่ๆใช่ไหมคะ ตอนนั้นนะครูชูยังไม่ได้ห่อนะคะเพื่อนๆนะคะ ตอนนั้นครูชูยังไม่ได้ห่อนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะนี่นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูชูจะอธิบายวิธีการห่อให้เพื่อนๆฟังนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะนะคะถุงอันนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะคะ ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ใบห่อแต่ละใบนะคะเพื่อนๆนะคะ จะผ่านการฆ่าเชื้อมานะคะเพื่อนๆนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ ครูชูจะพามาชม เพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆนะคะอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกันก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ คุณชูก็จะอธิบายให้กับนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆฟังกันนะคะ นี่นะคะ คือต้นกระท้อนก่อนนะคะเพื่อนนะคะ ต้นกระท้อนนะคะ นี่นะคะ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนะคะ และอันนี้นะคะก็มีไว้ทำไมนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะเกี่ยวกับนั่งร้านนะคะ นั่งร้านทำขึ้นมานะคะเพื่อนๆนะคะ ดูนะคะครูชูก็จะให้ดูนะคะกับนั่งร้านนะคะเพื่อนๆนะคะทำไมถึงต้องมีนั่งร้านนะคะ เพราะว่าเขาจะออกลูกดกมากนะคะ ถ้าเราไม่ทำค้ำเอาไว้นะคะเขาเรียกว่านะคะ การค้ำนะคะ ลูกกระท้อน เพราะเวลาลูกดกๆมากนะคะเพื่อนๆนะคะ กิ่งของเขาเนี่ยมันก็จะโน้มลงมาใช่ไหมคะพอโน้มลงมาปั๊บมันก็จะหักนะคะเพื่อนๆนะคะ กิ่งมันก็จะหักเพราะลูกมันดกและลูกมันมากใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆนะคะเขาก็จะทำการห่อนะคะเพื่อนๆนะคะ ห่อลูกกระท้อนนะคะเนี่ยนะคะเพื่อนๆนะคะ ห่อเต็มเลยนะคะ เพื่อเพื่อกันแมลงนะคะเพื่อนๆนะคะ กันแมลง แล้วก็ป้องกันนะคะไม่ให้แสงแดดเนี่ยถูกลูกกระท้อนมันจัดนะเพื่อนๆนะคะ ถ้ กระท้อนมันโดนลูกจัดๆนะคะ แล้วแสงแดดมากๆมันจะทำให้ไม่สวยนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ แล้วมันก็เนี่ยมันก็จะร่วงหล่นมานะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวครูชูจะถ่ายให้ดูนะคะ มันร่วงหล่นออกมาเลยนะคะเนี่ยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยลูกกระท้อนเกิดความเสียหายนะคะ มันร่วงหล่นนะคะ เขาถึงต้องห่อนะคะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าไม่ห่อนะเพื่อนๆนะคะ ถ้ากระท้อนไม่ห่อมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ มันจะไม่สวยนะเพื่อนๆนะคะ มันจะดูผิวนะเป็นแมลงนะคะเป็นเจาะ แล้วก็ผิวของเขาไม่สวย อันนี้ก็คือผิวเนี่ยโดนแดด โดนแดดจัดนะคะ จะไม่สวยนะคะ จากนั้นแมลงนะคะ แมลงก็ไปเจาะนะคะ มันก็จะทำให้กระท้อนเสียหายนะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็ให้ดูกันนะคะ ก็ถึงมาทำการห่อนะเพื่อนๆนะคะ ก็เลยต้องมาห่อกระท้อนเนี่ยนะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะป้องกันแมลง แล้วก็ป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วอันนั้นมันก็หักกิ่งมันหักโค่นลงมานะคะ เดี๋ยวคุณชูจะซูมให้ไกลๆเลยนะคะนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวดูกันความไกลๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ นะคะ อันนี้กิ่งหักเห็นไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ กิ่งหักลงมาเลยนะคะ เพราะว่ามันลูกดก มันลูกมันเยอะ กิ่งมันก็เลยหักนะคะ นี่แหละค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ ของ นี่ค่ะ ต้นกระท้อน อันนี้ห่อนะคะเพื่อนห่อแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชูก็ นะของลูกกระท้อนนะคะ ต้องทำการห่อนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ลูกสวยๆนะคะนี่นะคะไว้รับประทานนะคะ แล้วก็จะทำให้มีราคา ถ้าลูกออกมาสวยๆ แมลงไม่ไปเจาะ ก็จะได้ ราคาด้วยนะคะ ค่ะชูจะพามา ดูใกล้ๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ คือการห่อ นะ ห่อลูกกระท้อนนะคะ เพื่อที่จะได้ลูกกระท้อนสวยๆนะให้มีราคา แล้วก็รับประทานนะคะ อืมค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะครูชูขอกำลังแรงใจจากเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครูชุติมาพร ชาแนล เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะ นะคะ วิธีการห่อลูกกระท้อน สวัสดีค่ะ